านด่วนมาอัปเดตครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอแกะเคสก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นมีงานด่วนนะครับกำหนดบินคือวันที่ 23 นะครับ 23 มิถุนา2567 นะครับ เดือนหน้า เป็นประเภทงานก่อสร้างครับ แล้วก็งานกุ๊กนี่คือได้คนไปแล้วนะ ไม่ต้องโทรมาสมัครกุ๊กแล้วนะครับ ได้คนแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่งานก่อสร้างแล้วก็งานขับรถเครนนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ขับรถเครนก็สมัครได้นะครับ รถเครนนี่ไม่แน่ใจว่าบินวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นงานก่อสร้างนี่คือบินวันที่ 23 เดือนหน้านะครับ วันนี้วันที่ 25 ละไอ้26 แล้วใช่ปะ23 เดือนหน้าคืออีก 1 เดือนก็เดินทางนะครับ ใครพร้อมเดินทางก็ทักมาได้เลยนะครับ โครงการนี้นะครับ สัญญาจ้างคือ 3 ปีเนาะ จะมีหักค่าที่พักค่าอาหาร 2,500 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ต่อเดือนเป็นตามกฎหมายแรงงานไต้หวันกำหนดนะครับ แล้วก็จะมีภาษีรายได้ 6% และ 18% นะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะได้เงินเดือนบวก OT เกินกำหนดไหม ถ้าเกินประมาณ 42,000 เนี่ย คุณจะโดน 18% นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึง 42,000 เนี่ย ก็โดนภาษี 6% ที่พักนะครับ ที่พักก็จะเป็นเตียง 2 ชั้นนะครับ ก็อยู่ห้องหนึ่งประมาณ 8-10 คนนะครับ ห้องมันก็ค่อนข้างกว้างและใหญ่มีแอร์ มีพัดลมให้นะครับ คือ 10 คนเนี่ยไม่แออัดนะครับ เพราะว่าเขาก็จะแบ่งเตียงของใครของมันนะครับ ดังนั้นเนี่ย แล้วห้องมันก็ค่อนข้างกว้าง แล้วก็จะมีล่ามดูแลเราสำหรับคนที่ไม่เคยเดินทางนะครับ ก็จะมีล่ามดูแลนะครับ ล่ามที่จะคอยดูแลคอยประสานงานให้กับเรา แล้วก็เวลาเรามีปัญหาเรื่อง OT ไม่ตรงหรือ OT หลุดหรือ OT ตกหล่นอย่างเงี้ยเราสามารถตามกับล่ามได้ แล้วก็เวลาเราเจ็บป่วยต้องการไปหาหมอเนี่ย แจ้งล่ามล่ามจะเป็นคนพาไปนะครับ แต่ว่ากรณีนี้จะมีหักค่าล่ามนะครับ 1,800 บาท 1,800 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ในปีแรก ปีที่ 2 1,700 บาท และปีที่ 3 1,500 บาทครับเป็นเงินดอลลาร์ไต้หวันนะพูดผิด ปีแรก 1,800 ปีที่ 2 1,700 ปีที่ 3 1,500 นะครับ เป็นเงินดอลลาร์ไต้หวัน อันนี้ก็คือจะหักตามกฎหมายแรงงานกำหนดทุกตำแหน่งแล้วก็ทุกงานแล้วก็ทุกเขาเรียกว่าทุกงานนะไม่ว่าโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็โดนหักเหมือนกันนะครับ เป็นตามกฎหมายเขาเนาะส่วนอาหารเนี่ยก็จะมี 3 มื้อนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ก็คือเขาจะจ้างคนไทยเนี่ยไปเป็นคนทำครัวให้นะครับเขาก็ส่วนพนักงานครัวเนี่ยเราก็จะทำงานแค่ในครัวไม่ต้องออกหน้างานนะครับ แต่สัญญาจ้างเนี่ยจะเป็นสัญญาจ้างก่อสร้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้คนไปแล้วนะครับ ซึ่งฝีมือดีเปิดร้านอาหารมา 10 ปีนะครับ เป็นร้านตามสั่ง อีกคนนึงก็เปิดไม่ได้เปิดร้านอาหารเป็นพนักงานที่แบบว่าทำตามเขาเรียกว่าไอเนี่ยตามงานแต่งอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะฝีมือสองคนนี้ดีแน่นอน เพราะปัญญาเป็นคนคัดมาเองแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปไปให้ดูแล้วมั้ง เพราะว่าเขาทดสอบอยู่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นวันที่ 23 นี้ ใครพร้อมเดินทางยื่นใบสมัครได้ที่กรุงเทพนะครับ บริษัท อยู่ที่กรุงเทพลาดพร้าว 84 นะฮะถ้าเกิดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0946392366 นะครับเป็นเบอร์ผมเอง หรือกดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติมมันจะมีช่องทางติดต่อแล้วก็ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ขอคนที่ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับแต่นะครับ คนที่มีประวัติอาชญากรรมคดีเล็กๆน่ะ อย่างเช่นขับเสพโดนคดีเสพยาเสพติดและต้องบำบัดหรือว่าเป็นคดีเมาแล้วขับอะไรพวกเนี้ย สามารถพูดคุยกับทางบริษัทนะครับ ทางบริษัทเนี่ยเขาก็จะหาแนวทางให้คุณก็คือเขาจะพยายามช่วยคุณเต็มที่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีเกี่ยวกับ เพศ อย่างเช่น เขาเรียกอะไรอนาจารข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยหรือพกอาวุธหรือขายยาเสพติดอะไรเงี้ย คุณต้องไปคัดแยกประวัติอาชญากรรมก่อนนะครับ บริษัทไม่สามารถช่วยได้เนาะอันนี้เป็นคดีใหญ่นะครับ ดังนั้นเวลาคัดแยกประวัติคดีอาชญากรรมเนี่ย คุณก็ไปสอบถามกับสถานีตำรวจใกล้บ้านก่อนก็ได้ว่าต้องทำยังไง เพราะว่าในแต่ละเคสเนี่ยมันก็แตกต่างกัน อย่างของปัญญาเนี่ยเคยมีคดีเสพ ปัญญาก็ไปที่สถานีต้นทาง แล้วก็ไปแจ้งเขาว่าต้องการคัดแยกประวัติอาชญากรรมเพื่อไปทำงานต่างประเทศ เขาก็ให้เขียนคำร้อง แล้วก็เสียค่าปรับ 5,000 แล้วก็เขาก็จะเอาค่าปรับนั้นไปจ่ายให้กับศาลเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะเป็นเหมือนส่งฟ้องศาลใหม่อะเอา 5,000เนี่ยไปเสียค่าปรับ แล้วเขาก็จะส่งเรื่องไปที่กรมตำรวจแห่งชาตินะครับ เราก็ไปติดต่อที่กรมตำรวจแห่งชาติไว้ แล้วไม่เกิน 15 วันก็คัดแยกเรียบร้อยนะครับ แต่อยู่ที่คดีความด้วยนะว่าคดีของเรามันใหญ่หรือว่ามันเล็ก ถ้าคดีใหญ่มันก็ใช้เวลาหน่อยประมาณเดือนหรือ 2 เดือนนี่แหละนะครับ แต่ของปัญญามันใช้ประมาณ 10 เดือนเพราะว่าช่วงนั้นเขาปิดจังหวัดไงกรุงเทพไม่สามารถออกต่างจังหวัดได้ ก็เลยใช้เวลานาน ก็ฝ่าเราจะได้ติดต่อกันก็ 3 เดือนครั้งหนึ่งอะอะไรเงี้ย มันก็เลยช้า แต่สมัยปัจจุบันเนี้ไม่เกินเดือนเดียวเดือนเดียวก็เสร็จแล้ว ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการสัญญาจ้าง 3 ปีนะครับ เงินเดือน 27,470 ดอลลาร์ไต้หวัน มี OT แน่นอนครับ OT ก็อยู่ที่ 50 ถึง 120 ชั่วโมงนะครับ สำหรับใครที่พร้อมเดินทางก็ทักเข้ามาได้ หรือไปชมไอเนี้ยรีวิวอะรีวิวใน Facebook ปัญญาทานใสนะครับ พิมพ์ชื่อเดียวกับ YouTube นี่แหละ ก็คนที่ปัญญาส่งไปเนี่ยสมัครผ่านปัญญาเนี่ยเขาเดินทางเขายังบอกว่าเนี่ยสมัครกับคุณปัญญาได้เลยไปดูตามคอมเมนต์นะปัญญาไม่ได้ให้เขามารีวิวให้นะเขามารีวิวเอง ก็คือเขาก็เดินทางกับปัญญาเนี่ยแหละเขาก็แนะนำให้คนอื่นมาแล้วก็มีคนมาสมัครกับปัญญา4คนเมื่อคืนเนี่ย เขาก็มาเขาจะนัดมาบริษัทวันที่วันพุธที่ถึงนี้เพราะเขาต้องมาตรวจโรคนะครับ ใครพร้อมสมัครเนี่ยวันพุธเนี่ยทางบริษัทเขาจะนัดให้มาที่บริษัทนะครับไปตรวจโรคในวันถัดไปดังนั้น คนที่มาจากต่างจังหวัดเขาก็จะมีที่พักให้นะครับฟรีนะครับบริษัทมี support นะครับ มีที่พักให้นะครับสมมติว่าไปเขานัดไปตรวจโรควันพุธใช่ไหมล่ะ วันอังคารคุณต้องถึงบริษัทละมาที่หมอชิดแล้วก็จะมีรถทางบริษัทไปรับคุณมาเข้าห้องพักเช้าวันถัดไปก็ไปตรวจโรคทำหนังสือเดินทางถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ทำเอกสารต่างๆครบจบในวันเดียวแล้วหลังจากนั้นคุณก็สามารถกลับบ้านได้หรือว่าคุณจะค้างอีกคืนนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนเขามาจากภาคเหนือไงส่วนมากภาคเหนือเยอะมากเลยนะคนที่มาจากเชียงรายเยอะมากๆเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็อุดรอุบลแถวนี้เยอะมากนะครับ ก็นั่นแหละนะครับแต่ว่า ใครพร้อมเดินทางจริงๆอ่ะอย่าลืมนะวันที่23เดือนหน้านะครับบินแน่นอน 100% แล้วก็ที่สำคัญ ช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กกรรมกรทั่วไปนะครับไม่มีประสบการณ์คุณก็สมัครได้ น้ำหนักและส่วนสูงไม่จำกัดนะครับจะบอกว่าก่อสร้างเนี่ยไม่ได้จำกัดน้ำหนักและส่วนสูงนะครับสูงไม่ถึง150ก็รับสมัครได้น้ำหนัก110 120กิโลก็รับได้นะครับขอแค่คุณเป็นคนร่างกายแข็งแรงนะ บางคนเป็นเบาหวานถามว่ามาได้ไหมก็เคยมีคนเป็นเบาหวานนะครับตอนที่เขาตรวจโรคแต่เขาไม่ได้ตรวจเบาหวานนะคนเป็นเบาหวานสามารถเดินทางได้นะครับเพราะว่าปัญญารู้จักพี่คนหนึ่งเขาอ้วนน้ำหนักประมาณ140กิโลอ่ะตอนที่ปัญญาทำงานอยู่ไต้หวันเมื่อปีก่อนนั้นอ่ะ เขาอ้วนมากแล้วเขาเป็นเบาหวานแต่เขาก็ยังเดินทางไปได้แล้วก็มีคนตัวเตี้ยมากเลยประมาณ145เซนติเมตรอะสูงเท่าหัวไหล่ปัญญา เขาก็ทำงานก่อสร้างคือก่อสร้างเนี่ยเขาเปิดโอกาสทุกวัยนะครับ ก็คือน้ำหนักส่วนสูงไม่จำกัดอายุไม่เกิน52ปีนะครับ เมื่อก่อนจะ55ปีแต่ว่าปัจจุบันนี้นายจ้างเขาขอลดอายุลงมาหน่อยเพราะว่าคนที่อายุ55ปีส่วนใหญ่แล้วไปแล้วค่อนข้างที่จะติดเหล้านะครับติดแอลกอฮอล์ไม่ค่อยทำงานแล้วก็ป่วยบ่อยนะครับคือไม่ได้ป่วยหรอกจริงๆคือติดเหล้าแล้วก็อ้างป่วย เขาก็เลยลดอายุลงมาแล้วอนาคตเนี่ยมีเกณฑ์จะลดให้เหลือ50นะครับ แต่บางบริษัทเขาก็รับ55ปีอยู่นะก็ลองศึกษาดูแต่ว่าบริษัทที่เป็นยาแนะนำเนี่ยเขาเอาแค่52ปีนะครับนายจ้างเขากำหนด IR กำหนดมาแล้วส่วน ใครต้องการเดินทางแบบผ่อนหรือเงินทุนน้อยปัญญาจะบอกอย่างนี้นะครับต้องมีอย่างน้อย 21,000 แต่ถ้าเกิดโครงการนี้เป็นโครงการเดียวที่เขาบินด่วนแล้วเขาต้องการคนเยอะมากๆนะครับเขามีกำหนดบินมาแล้ว ใครมีไม่ถึง 20,000 สามารถแจ้งมาได้นะครับก็คือบอกผู้จัดการเขาเลยว่าผมหาได้เต็มที่ก็คือ 15,000 อะไรเงี้ยเขาโอเคนะครับสำหรับเฉพาะโครงการนี้เท่านั้นนะครับส่วนค่างานถ้าเราต้องการจ่ายเต็มมา 85,000 ถ้าเกิดเราวางไป 15,000 เนี่ย อีก 70,000 เราก็ไปผ่อนที่ไต้หวันนะครับแต่ ทั่วไปแล้วเขาต้องให้วาง 21,000 นะครับ ปกติแล้วต้องจ่ายวันยื่นวีซ่า 10,000 แล้วก็วันเดินทาง 11,000 นะครับแต่ว่าเฉพาะโครงการนี้ พอดีโทรศัพท์มันเหลือเครื่องเดียวไงมันก็จะเปิดให้ดูก็เปิดไม่ได้เพราะว่า iPad ทุบทิ้งไปละ มันสะดุดดีนักแล้วก็ iPhone 13 ก็ไม่สามารถใช้ได้ก็เลยซื้อเครื่องใหม่มาไง อันนี้มันก็ไม่มีอะไรแต่มันติดอยู่ นั่นแหละแล้วก็เมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรอ่ะ เฉพาะโครงการนี้เท่านั้นชื่อโครงการอะไรวะอ๋อตรงพีโครงการตรงพีเป็นก่อสร้างห้างสรรพสินค้านะครับ ห้างสรรพสินค้าอาคารเนี่ยมันก็จะเป็นงานในร่มนะครับ ถ้าเราขึ้นโครงขึ้นอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นงานในร่มมันก็จะไม่ได้ร้อนมากนะครับแต่ว่ามันก็ร้อนตามสภาพอากาศ แต่อากาศไต้หวันไม่ได้ร้อนเท่าเมืองไทยนะครับต้องบอกก่อนประเทศไทยกับไต้หวันแตกต่างกันตรงที่สภาพอากาศ สภาพอากาศของไต้หวันเนี่ยเริ่มเย็นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงพฤษภาคมนะครับอากาศจะเย็นสบายแต่หนาวจริงๆคือช่วงธันวาไปจนถึงเมษานั่นคือช่วงหนาวของไต้หวันนะครับ ประมาณ 10-11 องศาเนี่ยเมษายนเนี่ยยัง 11 องศาอยู่นะ แต่ว่าช่วงร้อนจริงๆอ่ะร้อนสุดๆของไต้หวันนะคือประมาณ 30 องศา ก็คือช่วงมิถุนาไปจนถึงตุลาคมนะครับ ประมาณ 4-5 เดือนแค่นั้นเองนะครับ อากาศจะไม่ได้ชื้นเหมือนบ้านเรา บ้านเรามันจะชื้นร้อนอบอ้าวชื้นเราจะทรมานแต่ประเทศบ้านเขาเนี่ยมันร้อนเนี่ยร้อนแห้งๆเหงื่อไหลท่วมตัวนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้รู้สึกอึดอัดตัวนะเราจะไม่ได้รู้สึกเหนียวตัวอะไรอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นอากาศที่ค่อนข้างแห้งนะฮะ ดังนั้นเมื่อเทียบกับสภาพอากาศบ้านเราบ้านเขาอากาศดีกว่า แล้วก็ ไม่ได้ร้อนเหมือนบ้านเรานะครับบ้านเรามันร้อนทั้งปีดังนั้นเนี่ยใครที่พะวงว่าเอ้ยฉันจะทำได้หรออากาศมันร้อนอะไรเงี้ยมันร้อนจริงแต่มันไม่ได้ร้อนเยอะนะครับมันร้อนน้อยกว่าบ้านเราแล้วก็ไม่ได้ร้อนระยะเวลาการ หน้าร้อนมันน้อยกว่านะ <coughs> แต่ก็จะมีหน้าฝนนะครับคือเขาไม่ได้มีหน้าฝนแบบตายตัวคือฝนมันถ้าช่วงไหนมันมีฝนตกตลอดทั้งปีอะตลอดทั้งปีคือช่วงหน้าหนาวเนี่ยบางวันก็ฝนตกแต่จะบอกว่าเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยทางบริษัทเขาก็จะให้หยุดงานนะครับเขาจะไม่ทำงานแต่เงินเดือนก็ยังได้ปกติเพราะเราได้เป็นเงินเดือนเราไม่ได้ได้เป็นรายวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย วันหยุดของไต้หวันเยอะมากๆนะครับเยอะกว่าบ้านเราบ้านเราจะมี13วันใช่ไหมล่ะแต่ของไต้หวันเนี่ยเท่าที่จำได้นะประมาณ30กว่าวันปะ แค่เดือนวันตรุษจีนอ่ะตรุษจีนก็10วันละ แล้วทุกเดือนจะมีวันแดงวันหรือ2วันหรือ3วันอ่ะมีทุกเดือนนะครับปยาจะบอกว่าตอนที่ปยาอยู่ไต้หวันอ่ะปยาทำเป็นผู้ช่วยกุ๊กใช่ไหมล่ะตอนนั้นนะแล้วก็เป็นพ่อบ้านอ่ะ ก็มันจะไม่ได้มีวันหยุดกับเขาหรอกนะครับแต่ว่าวันที่เราทำงานในวันเป็นวันแดงอ่ะปัญญาก็จะได้2แรง2แรงมันก็เลยได้เยอะไง40,000กว่าตลอดแล้วก็ปัญญาก็ได้โอทีวันละ3ชั่วโมงทุกวันไง มันก็จะเลยจะเป็นพิเศษหน่อย ส่วนงานก่อสร้างเนี่ยถ้าเป็นวันตรุษจีนเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะไม่ทำงานเลยนะครับเขาจะหยุดงานทันทีเพราะว่า คนไต้หวันเนี่ยเขาจะหยุดตรุษจีนนะครับซึ่งจะไม่ได้ทำงานก็หยุดยาวไป10วัน สบายๆแต่ได้เงินเดือนปกตินะครับแล้วก็ ถ้าเป็นวันแดงอื่นๆเนี่ยส่วนมากจะได้ทำงานกันนะครับอย่างเช่น ปัญญาก็เรียกไม่ถูกหรอกวันแดงก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะมันมีทุกเดือนปัญญาจำไม่ได้หรอกวันอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ใช่วันตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะให้ทำงานนะครับทำงานแล้วเนี่ยก็จะได้2แรงนะครับคือเขาคิดยังไงไม่รู้แต่มันได้เป็น2เท่าของเงินเดือนแล้วก็มันจะมีอะไรอีกไม่รู้หรอกปัญญาบอกไม่ถูกแต่มันได้เยอะประมาณ 1,500 1,600 อะฮะบางทีก็ 1,800 แล้วแต่ เงินเดือนของแต่ละคนแต่ว่าเงินเดือนของเรามันเท่ากันหมด 27,470 ดอลลาร์ไต้หวันยังไม่รวม OT นะครับ OT 2ชั่วโมงแรกนะต่อวันนะสมมติเราทำวันนั้นนะสมมติเราทำวันเสาร์8ชั่วโมงใช่ไหม1สัปดาห์7วันใช่ไหมเราจะต้องหยุด1วันเขาจะไม่ให้ทำ7วันใน1สัปดาห์นะครับไม่ว่าเราจะหยุดวันอะไรก็แล้วแต่สมมติว่าจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมล่ะ อ่ะหัวหน้าให้เราหยุดวันจันทร์ทุกวันจันทร์อย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ต้องห่วงนะไอ้ฉันทำเสาร์อาทิตย์แล้วฉันจะได้ OT ยังไงเขานับเป็นวันที่ 6 ของสัปดาห์ วันที่ 6 ของสัปดาห์คุณจะได้ OT 8 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแรกถ้าจำไม่ผิด 153 ดอลลาร์ไต้หวัน และชั่วโมง ที่ 3 เป็นต้นไปถึงชั่วโมงที่ 8 ชั่วโมงละ 196 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ เยอะมากนะ อันนี้เป็น OT นะ ลองคูณดูดิ คุณลองคูณเอา ลองบวกดู 153 บวก 153 แล้วก็เอา 196 บวกกันอีก 6 ครั้งอะเอามารวมกันอะมันก็จะเป็นเงินของ OT วันเสาร์วันที่ 6 ของสัปดาห์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะต้องคิดแบบนี้นะครับ ถ้าวันนักขัตฤกษ์เราทำงานเนี่ยก็จะคิด OT 8 ชั่วโมงนะฮะ ส่วนทำวันทำงานปกติก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทำงาน 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วรวมพักชั่วโมงหนึ่งก็เป็น 9 ชั่วโมง ก็คืออย่างโครงการที่ปัญญาเคยไปอ่ะโครงการก่อนนะเขาจะเข้างานกันตอน 7 โมงแล้วเลิก 4 โมงเย็นนะครับ แล้วก็พักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ แล้วแต่บางหน่วยงานก็เข้า 8 โมงเลิก 5 โมงเย็นนะฮะ บางหน่วยงานก็เข้า 9 โมงเลิก 6 โมงเย็นแล้วแต่หลังจากชั่วโมงที่ 8 เป็นต้นไปมันจะเป็น OT นะฮะ ใครที่เข้า9โมงใครที่เข้า 7 โมงแล้วเลิก 4 โมงเนี่ย4 โมงปุ๊บตัดทันทีแล้วก็ ถ้าเราออก 5 โมงก็จะได้ OT 1 ชั่วโมง ถ้าเราออก 6 โมงก็ได้ OT เป็น 2 ชั่วโมงเนาะ แล้วใครที่เดินทางแนะนำให้เอาสมุดไป 1 เล่ม เอาปฏิทินไป 1 เล่ม วันนี้วันจันทร์วันที่ 6 อะไรสมมตินะ เราเข้างานกี่โมงเราระบุด้วย ต่อให้เราตอกบัตรหรือสแกนนิ้วก็เราก็ต้องจดไว้เลย แล้วก็เราเลิกงานกี่โมงเราเขียนไว้ เราจะรู้ว่าเราได้ OT เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ OT ตกหล่น หรือว่าวันทำงานตกหล่นบางทีเนี่ย ถ้าเราใช้ความจำเราจำไม่ได้หรอก เพราะว่าบางทีช่วงแรก ๆ เรายังจำได้ ผ่านไปสัก 20 วันเงี้ย ปรากฏว่าจำนวนวันหายอย่างเงี้ยแล้วเราจะตามเนี่ยถ้าเราไม่มีการจดไว้ ถ้าเกิดล่ามถามว่า วันจันทร์ที่ 15คุณได้ทำ OT คุณได้เข้างานไหม ถ้าเกิดคุณเกิดความลังเลเนี่ยทางล่ามเขาก็จะไม่สามารถตามให้คุณได้ เพราะว่าคุณก็ไม่สามารถยืนยันได้เพราะว่าคุณจำไม่ได้ดังนั้น ถ้าคุณจดไว้เนี่ย คุณเอามายืนยันเลยอ๋อวันจันทร์ที่ 15ไม่ใช่นะครับมันเป็นวันจันทร์ที่ 14เอาวันนั้นผมหยุดงานจริงครับอะไรอย่างนี้ว่าไปเราตอบไปอย่างฉะฉานปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างครบเนี่ยเราตามได้แนะนำนะครับ ให้เอาสมุดเปล่าๆไปด้วยก็ได้เขียนวันจันทร์ที่ 6 อังคารที่ 7 อย่างเงี้ยแล้วก็ลงวันเข้างาน 8 โมงเลิกงาน 5 โมงเย็น แล้วก็ OT ถึง 1 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มเราก็ระบุไปนะครับ ขอเบอร์น้องได้ไหมคะ ได้ค่ะ 0946392366 นะคะ เป็นเบอร์ของปัญญา เป็นงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะ พอดีเพิ่งเห็น 54 ไปได้ไหม 54 เนี่ย 54 เนี่ย ให้โทรมาหาปัญญาก่อน เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะ ใช่พี่คนเมื่อวานปะ ใช่พี่คนนั้นปะที่ทักมาโทรมาก่อนเพราะว่าโครงการเนี่ยเขารับคนเยอะมากบางทีเขาอาจจะเอาก็ได้เพราะบางหน่วยงานเนี่ยเขารับแต่ว่าของบริษัทที่ไปแนะนำเนี่ยเขาเอาแค่52แต่ว่าถ้าเกิดเกิน52เนี่ย จะได้เป็นบางโครงการที่เขาเอาคนด่วนๆเยอะๆเนี่ยมักจะได้นะครับแล้วก็คนที่มีเงินไม่มีเงินไม่พอ20,000อย่างเงี้ยถ้าคุณยังพอหาได้15,000อ่ะ ก็โอเคนะครับก็ยังสมัครได้เพราะว่าเฉพาะโครงการนี้เพราะเขาต้องการคนเยอะไง ดังนั้นเขาก็เลยทางบริษัทก็เลยพยายามช่วยออกให้บางส่วนก่อนนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นโครงการอื่นก็ปกตินะจ่ายวันยื่นวีซ่า10,000แล้วก็จ่ายก่อนเดินทาง11,000นะฮะ ที่เหลือก็ผ่อนที่ไต้หวันเอาแต่ว่าถ้าโครงการนี้คือเรามีเงิน15,000เนี่ยวันยื่นวีซ่าเนี่ยเรามี5,000หรือ10,000เราก็จ่ายไปก่อนแล้วก็วันเดินทางอ่ะแค่นั้นแหละ ส่วนที่เหลือเราก็ผ่อนไต้หวันเพราะว่าปัญญาก็มีรีวิวไว้นะที่เขามาเซ็นสัญญาเงินกู้กันที่บริษัทอ่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาเซ็นเงินกู้กันยังไงนะเข้าไปที่ Facebook ปัญญาทานใสนะครับเพราะปัญญาทำคลิปไว้ล่าสุดลองเลื่อนดูปัญญาเป็นพนักงานถูกต้องนะครับเลื่อนดูมันจะเห็นปัญญาโต๊ะทำงานปัญญาก็เห็นนะ ปัญญาเป็นพนักงานจัดหางานนะครับแต่ว่าปัญญาขอไม่พูดชื่อบริษัทนะเพราะว่า เวลาปัญญาพูดชื่อบริษัทเนี่ยบางทีเนี่ยเพราะสมัยก่อนปัญญาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบอารมณ์มันแปรปรวนแล้วพอโดนคนโทรมาด่าเยอะไงทีนี้ปัญญา ก็ด่ากลับไปแล้วทีเนี้ยเขาก็คือคนบางคนมาแกล้งไงทำเป็นเหมือนด่าเราให้เราด่ากลับไปพอเราด่ากลับไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปบอกบริษัทว่าเนี่ยปัญญาพูดไม่ดีเลยนู่นนี่นั่นแต่ว่าทางบริษัทเขารู้จักปัญญาเขาก็ไม่ว่าอะไรปัญญาหรอกแต่ว่าปัญญาก็ไม่อยากให้ มีเหตุการณ์อย่างนั้นนะเพราะคนพวกนี้คือเขาไม่ได้มาสมัครงานกับปัญญาเขาจงใจแค่มากวนมาแกล้งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เลยไม่ได้พูดชื่อแต่บริษัทถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับไปดูได้ในหน้า Facebook ของปัญญาทานใสนะ เห็นหมดเลยว่าบริษัทอะไรแล้วก็ทำงานยังไงก็เห็นหมดทุกอย่างแล้วก็ไลฟ์สดให้ดูด้วยว่าวันที่ 29 นี้ก็จะ มีบินนะครับมีบินเป็นงานโรงงาน มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดให้ดูแล้วก็จะทำคลิปลง YouTube ให้ดูนะครับ แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยจะมีบินอีก30คนนะครับช่วงต้นเดือนนะครับ30คนเป็นโครงการของ เจิ้นหยีนะครับเป็นโครงการบินด่วนที่เขาเอาอายุไม่เกิน45ปีนะอันนั้นเป็นโครงการบินด่วน โครงการนั้นเอา120คนยังรับอยู่นะครับแต่ว่าอายุไม่เกิน45ปี แต่โครงการล่าสุดที่เขาบินวันที่23มิถุนายนเดือนหน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นคนละโครงการกันเป็นโครงการของตรงพีนะครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจก็โทรมาเลยครับ 0946392366 เป็นเบอร์ของปัญญานะครับมิจฉาชีพไม่ต้องโทรมานะมิจฉาชีพโทรมาคือโดนด่าทันทีนะครับ ขายของขายอะไรไม่ต้องโทรมานะครับปัญญาด่าถึงโคตรถึงเง่าเลยนะบอกก่อนไม่ซื้อของไม่อะไรทั้งนั้นนะครับถ้าอยากซื้อเดี๋ยวซื้อเองนะครับไม่ต้องทักมาขายแล้วก็ ไม่ต้องทักเข้ามาปั่นป่วนว่าเธอถามให้ผัวค่ะนู่นนี่นั่นนะครับ คือถ้าถามแล้ว search ไลน์แล้วเจอเนี่ยเราไม่อ่านเวลาที่ส่งอะไรไปเนี่ย รู้ละว่าพวกนี้คือโทรมาปั่นป่วนเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็โทรมาถามได้อยากจะป่วนก็ป่วนได้ถ้าเกิดปัญญาอารมณ์ดีก็รอดไปถ้าปัญญาอารมณ์ไม่ดีก็เป็นที่ระบายอารมณ์ของปัญญานิดนึงนะ ดังนั้นปัญญาจะคุยกับเฉพาะคนที่สมัครงานจริงๆแล้วก็ คนที่โดนปัญญาด่านั้นคือคนไม่ได้มาสมัครกันจริงๆนะปัญญาบอกก่อนบางทีอาจจะมีคอมเมนต์โอ๊ยพูดไม่ดีกับฉันเลยนู่นนี่นั่นพวกนั้นไม่ได้สมัครงานปัญญาหรอกปัญญารู้ปัญญาแนะนำคนมา 3-4 ปีแล้วปัญญารู้ดีว่าคนแบบไหนที่จะสมัครงานคนแบบไหนที่แค่แกล้งถามคนแบบไหนแค่โทรมาเช็คว่าบริษัทนี้คิดค่านู่นนี่นั่นเท่าไหร่หรือว่า อาจจะเป็นจากที่อื่นทำมันมาสอบถามแบบตรวจสอบว่าบริษัทนี้ข้อมูลแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายรูปแบบดังนั้นเนี่ย ปัญญาจะเป็นคนมีเซนส์ดังนั้นเนี่ยเวลาปัญญาด่าใครแล้วคนที่โดนด่าปัญญาด่ามาคอมเมนต์นั่นนะคือพวกที่ไม่ได้สมัครงานนะ เพราะว่าคนที่สมัครงานมันจะมีข้อแตกต่างกันคือหนึ่ง เวลาเราส่งอะไรไปให้เขาดูเนี่ยเขาจะรีบดูแล้วเขาจะตอบกลับมาทันทีนั่นคือคนที่อยากสมัครงานออกขอบคุณครับขอบคุณครับหรือว่าเดี๋ยวนัดวันทันทีอะไรเงี้ยแต่บางคนเราส่งอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วเขาไม่อ่านเลยเนี่ยเขาต้องอยากอ่านตอนไหนเขาก็อ่านเนี่ยพวกนี้คือไม่ได้คิดจะสมัครงานตั้งแต่แรกก็แค่เข้ามาถามเฉยๆหรือบางคนก็แค่เข้ามา เขาเรียกว่ามาสืบข้อมูลแค่นั้นแหละอันนี้เรารู้อยู่หรือบางคนที่จะไม่ได้สมัครงานเวลาโทรมาเนี่ยมันจะถามเรื่อยเปื่อยถามไปเรื่อยถามแล้วถามอีกถามวนเวียนมันจะไม่ตอบคำถามที่เราถามไปอย่างเช่นคุณมีประวัติไหมอะไรเงี้ยก็จะเลี่ยงแทนที่ตอบเราก็ไม่ตอบเราก็จะเปลี่ยนว่ามาถามเราอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย พวกเลี่ยงๆน่ะปัญญาก็รู้แล้วว่าไม่ได้สมัครงานแน่นอนแล้วก็นั่นแหละมันมีหลายรูปแบบที่ทำให้เรารู้เรามีเซนส์ต่างๆเพราะเราทำงานอะไรบางอย่างเราจะรู้ว่า คนแบบไหนที่จะเราทุกคนมีเซนส์หมดทุกคนจะรู้หมดว่าเวลาเรามีคนทักเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนทุกคนรู้หมดแหละ เชื่อว่าทุกคนก็มีเซนส์มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวปัญญาจะต้องเข้าไปตอบแชทแล้วเพราะว่ามีแชทเด้งขึ้นมาเยอะเลยอะทั้งไลน์ทั้ง Facebook คิดว่าน่าจะเป็นคนสมัครงานแหละนะครับ จะบอกว่าโครงการบินด่วนนะครับใครพร้อมเดินทางทักเข้ามาได้เลยและที่สำคัญต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับอายุไม่เกิน52ปีถ้า54ปีเนี่ยลองส่งชื่อนามสกุลแล้วก็บัตรประชาชนมาในแชทก่อนนะปัญญาจะส่งให้กับผู้จัดการเนาะแล้วผู้จัดการอ่ะเขาจะโทรกลับไปนะว่าคุณพร้อมเดินทางไหมร่างกายคุณยังแข็งแรงอยู่ไหมเพราะว่าคนที่อายุ เกิน52ไปแล้วเขาจะเริ่มเช็คแล้วว่าคุณติดเหล้าไหม ติดเหล้านี่คือเขาไม่เอาเลยนะเพราะว่าคนอายุเกินจากนี้ไปแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดคุณติดเหล้าคุณอย่าไปบอกว่าติดเหล้านะคุณอย่าไปบอกว่าอ๋อผมกินเหล้านะครับกินแก้กระษัยอะไรเงี้ยอย่าไปตอบนะเขาไม่เชื่อหรอกไม่มีใครเขาเชื่อหรอก ให้ตอบว่าอ๋อผมไม่ได้ค่อยได้กินครับก็คือกินเฉพาะวันหยุด แค่นั้นวันธรรมดาไม่กินครับวัน หลังเลิกงานมาก็อาบน้ำนอนเลยแค่ตอบไปแบบนี้นะตอบแบบชาญฉลาดนิดนึงอย่าไปตอบว่าอ๋อผมกินทุกวันครับแต่ว่าผมกินแค่กระษัยนิดๆหน่อยๆไม่มีใครเชื่อคุณหรอกนะเพราะว่าตัวอย่างเขาเห็นกันมาเยอะว่ามันไม่ใช่แบบนั้นทุกคนชอบตอบแบบนี้นะอันนี้คือปัญญา guideline ให้เลยนะครับสำหรับใครที่จะสมัครงานแล้วอายุเยอะๆน่ะที่ติดเหล้าก็บอกไปอ๋อไม่ได้กินนะครับบอก แค่ว่าอ๋อผมกินแค่เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แค่นั้นเองจบวันธรรมดาผมไม่กินครับหลังจากผมทำงานเสร็จผมก็อาบน้ำกินข้าวนอนจบแค่นั้นตอบแบบนี้นะ แล้วคุณจะถูกเลือกทันทีนะฮะถ้าเกิดคุณตอบว่าอ๋อกินแต่ว่าผมกินทุกวันแหละแต่ว่าผมกินวันละนิดละหน่อยวันละแค่ เป๊กเดียวนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาไม่เชื่อดังนั้นนะคุณจะถูกปฏิเสธแต่เขาจะไม่บอกว่าเขาไม่เอาหรอกนะเขาจะหายไปจากคุณทันที ดังนั้นให้ตอบตามที่ปัญญาบอกเป็นงานถูกกฎหมายนะครับคุณแพนสี ถูกกฎหมายแน่นอนครับผ่านกรมแรงงานแล้วก็อบรมที่กรมแรงงานก่อนเดินทาง 100% นะครับถูกต้องเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูเนาะ แต่มันมีแล้วล่ะปัญญาเคยเอามาลงไว้แล้วแต่มันเป็นคลิปเก่าไงแต่ปัญญายังไม่ได้อัปเดตอันใหม่เดี๋ยววันที่29จะมีการอัปเดตใหม่ที่สนามบินเนาะเพราะว่ามีแรงงานบิน6คน ทีเนี้ยเดี๋ยวพอวันไหนที่จะมีบินอ่ะปัญญาก็จะตามไปถ่ายที่สนามบินทุกวันทุกครั้งที่มีการบินแล้วก็วันไหนว่างๆก็จะไปถ่ายตอนที่เขาไปตรวจโรคแล้วก็ไปยื่นวีซ่ากันด้วยเพราะว่าออฟฟิศเนี่ย ปัญญาบอกผู้จัดการแล้วว่าปัญญา มันไม่ปัญญาอยากจะไปถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยก็คือดังนั้นอ่ะพอไม่มีการบินปัญญาก็จะเข้าไปทำงานในออฟฟิศแต่พอมีการส่งคนบินหรือไปนู่นนั่นแหละปัญญาก็จะออกนอกสถานที่ปัญญาเป็นคนชอบงานแบบนี้ผู้จัดการก็โอเคเลิศ <laughs> จริงๆปัญญาควรเป็นนักข่าวนะ นั่นแหละมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ22นาทีแล้วใครเห็นก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะสามารถกดแชร์วิดีโอนี้ไปได้นะครับกดแชร์ทุกๆวิดีโอของปัญญาได้นะครับ ปัญญาเนี่ยถ้าเกิดเคยพูดไม่ดีกับใครขอโทษนะตอนนี้ปัญญาปรับปรุงพฤติกรรมใหม่แล้วก็คือก็อยากให้ทุกคนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ย คือจะสมัครจริงๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้แต่ว่าถ้าเกิดแค่อยากรู้ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยปัญญาก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับว่าวิธีการสมัครยังไงคุณ search เลย search ชื่อปัญญาทานใสปุ๊บแล้วต่อท้ายด้วย YouTube ว่า วิธีการสมัครงานค่าใช้จ่ายหรือว่ามันจะขึ้นให้เลย หรือถ้าคุณอยากรู้ว่าเงินเดือนเนี่ยตอนที่ปัญญาทำงานเนี่ย พิมพ์ว่าปัญญาทานใสก่อนมันจะขึ้นเฉพาะช่องปัญญาไงปัญญาทานใส ค่าแรงงานไต้หวันปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นไปใบสลิปมาเลยแล้วก็เป็นปัญญาพูดรายละเอียดทั้งหมดนะฮะหรือ พิมพ์ชื่อช่องปัญญาทานใสแล้วก็ต่อด้วยว่าวิธีลบประวัติอาชญากรรมปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยว่าคลิปลบประวัติอาชญากรรมทำยังไงปัญญามี2คลิปนะใน YouTube เนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่พิมพ์ชื่อปัญญาเนี่ยมันก็จะขึ้นของช่องคนอื่นมาแต่ช่องของปัญญามันก็จะขึ้นมาท้ายๆหรือบางทีมันจะขึ้นก่อนก็ได้แต่ว่าดังนั้นเนี่ยช่องอื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำคลิปเหมือนปัญญาปัญญาจะมีทำคลิปเกี่ยวกับการลบประวัติวิธีการคัดแยกประวัติอาชญากรรมปัญญาเคยทำไว้แต่ที่อื่นไม่มีนะครับปัญญาเคย search แล้วไม่เจอปัญญาเป็นช่องเดียวที่ทำไว้แล้วก็ ใบสลิปเงินเดือนเนี่ยทุกคนเขามีหลายคนนะแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้บอกรายละเอียดว่าหักค่าอะไรบ้าง OT กี่ชั่วโมง OT วันเสาร์ที่กี่ชั่วโมงอะไรช่องอื่นจะไม่บอกเขาจะบอกแค่ยอดรวมว่าได้ 40,000 หักแล้วเหลือเท่านี้เขาจะพูดแค่นี้จบแต่ของปัญญานี่คือจะบอกรายละเอียดทั้งหมดว่า ทำงานกี่วันมี OT วันอะไรบ้างนักขัตฤกษ์คือวันอะไรบ้าง OT หน้ากี่ชั่วโมงและ OT หลังกี่ชั่วโมง OT หน้าคือเป็น2ชั่วโมงแรก OT หลังคือชั่วโมงที่3เป็นต้นไปไงจะได้มากกว่า OT วันหยุดนักขัตฤกษ์มีกี่วันอะไรเงี้ยเราจะบอกทั้งหมดเพราะว่าปัญญาเป็นคนชอบรีวิวตามความจริงทุกอย่างเวลาปัญญาคือเป็นคนพูดทุกอย่างอ่ะบางทีเราพูดทุกอย่างไปมันก็เหมือนไปว่าคนอื่นอะไรเงี้ยคือแต่ต้องขอโทษนะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยปกปิดอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบชอบเปิดเผย ไปเจออะไรมาดีๆเล่าให้ฟัง ไปเจออะไรมาแม่ค้าไม่ดีเลย แม่ค้าพูดไม่ดีเลย ก็มาเล่าให้ฟังโอ๊ยร้านนี้แพงจังก็เล่าให้ฟังร้านนี้ดีจังเลยก็เล่าให้ฟังแต่เป็นคนชอบพูดอย่างนี้เนาะแต่ไม่ได้มีเจตนาว่าจะหมิ่นประมาทอะไรใครหรอกแต่ว่าเป็นคนที่ชอบพูดทุกอย่างที่เราเจอมาไง ดังนั้นเนี่ยสามารถกดติดตามช่องของปัญญาไว้ได้นะคะ เวลาคุณ คิดที่จะหางานหรือจะหาข้อมูลติดต่องานไต้หวันคุณจะได้รู้ว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆมาอัปเดตปัญญาชอบอัปเดตคลิปใหม่ๆนะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตคลิปนานเพราะว่าไม่ใช่ไม่มีเวลาหรอกคือไม่ได้มีคอนเทนต์หัวมันแน่นเพราะว่ามันรับโทรศัพท์ทั้งวันไง เดี๋ยวจะลงใหม่แล้วว่าวิธีการคัดแยกประวัติทำยังไงเดี๋ยวจะเริ่มบอก ทำคลิปอีกใหม่ขึ้นมาแล้วเพราะว่าคลิปนั้นมันนานแล้วไงมาหลายเดือนแล้วมันไม่ค่อยโชว์ขึ้นมาละดังนั้นเราจะทำอีกครั้งหนึ่งเราก็จะบอกรายละเอียดว่าเริ่มต้นกรณีคนมีคดีเสพคดีอื่นปัญญาตอบไม่ได้นะ แต่บริษัทช่วยได้บางคดีนะครับ ทางบริษัทจะช่วยได้บางคดีนะครับคดีเล็กคือคดีเสพ เมาแล้วขับเสพ ไอ้ทำนองนี้คือบอกกับบริษัทได้นะครับบริษัทเขาช่วยเหลือได้แต่คดีใหญ่ๆค้ายาเสพติดคดีอนาจารเด็กคดีเกี่ยวกับเด็กต่างๆหรือว่าคดีข่มขืนเนี่ยคือไม่ได้เราต้องไปจัดการเองนะฮะ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญาทานใสไว้ใน Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับมีใครถามอะไรไหม อีก1 นาที มีใครถามไหมถ้าไม่ถามจะไปก่อนนะ ก็อย่าลืมติดตามทุกช่องทางนะแต่ TikTok อ่ะ ก็ติดตามได้นะ ชื่อคทาธรทานใสแต่ว่าให้พิมพ์เป็นแอดแล้วกัน @panyatansai1989 มันก็จะเจอช่องมีผู้ติดตามอยู่60 คน พอเปิดช่องใหม่แล้วมันชอบขึ้นว่าผิดกฎชุมชนทั้งที่ไม่ได้ผิดกฎชุมชนอะไรหรอกแต่เหมือนเราเคยโดนผิดกฎชุมชนไปแล้วครั้งหนึ่งไงแล้วเราโดนปิดช่อง 50,000 ผู้ติดตามไปใน TikTok หลังจากนั้นเหมือน TikTok เขาบล็อกเราอ่ะเหมือนเขาเวลาเราโพสอะไรต่างๆโพสเกี่ยวกับงานเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่าผิดกฎชุมชนแล้วเขาจะบอกว่า เราไม่มีนโยบายให้คุณหลอกลวงกันไปแบบว่าไปหลอกลวงกันอะไรเงี้ยจริงๆเราไม่ได้หลอกลวงหรอกแต่ใน เมื่อเราโดนแบ็คลิสต์ไปแล้วมันก็จะขึ้นไม่ว่าเราลงคลิปอะไรนั้นปัญญาก็ไม่ค่อยได้ลง TikTok ละลงบ้างบางครั้งลงรูปหรือไม่ก็ลงเป็นคลิปวิดีโอแต่เอาเสียงออกทั้งหมดไม่ให้ไม่ได้ยินเสียงพูดอะไรแต่ใส่เพลงแทนอ่ะ นั่นคือเราต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าไม่งั้นมันก็ขึ้นแดงๆอีกอะไม่งั้นเดี๋ยวช่องมันโดนปิดอีกมันเสียเวลาสร้างมาหลายครั้งละก็เลยไม่ค่อยได้เน้นนะครับเน้น YouTube กับ Facebook นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายไลฟ์สดไลค์ให้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ